สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีจ้าวันนี้พามากินปิ้งย่างจ้ะ
<laughs>
ก่อนอื่นกะ ขอให้พรปีใหม่ด้วยจ้ะเด้อขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บนะจ๊ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงเฮงปังปังปังด้วยจ้ะเด้อ และเจ็บจะไข่ด้วยค่ะเด้อ
ให้ทุกคนเป็นปีใหม่ความสุขแข็งแรง รวยรวยทุกคน อาคนไทยรวยรวยทุกคน
เดี๋ยวรวยๆทุกคน วันนี้พามากินปิ้งย่างจ้ะปิ้งย่าง พูดอย่างมันด้วย
Hallo meine Freunde, schönes neues Jahr wünsche ich euch alle. Meine Freunde und ich machen es uns gemütlich hier. Wir grillen ein bisschen, ein bisschen Suppe, ein bisschen Salat. Und natürlich die scharfe Chili-Soße darf nicht fehlen.
จิ้มแซ่บๆเนาะ
Jawohl, von Thai. So, guten Appetit an alle. So.
เก็บเสื้อ อืม
ทุกคน วันนี้คนไทยกับฝรั่ง ตำย่างนิดเดียวกับซุปนิดเดียว ตำของ กับคนไทยสลัด กับผัก
กินน้ำกันมาเด้อ
กับ สตาเมียโอลิเวน
กรอบฝรั่งอ่ะนะจ๊ะ
ก็ฝรั่ง jawohl มาทุกคนกินด้วยกัน
กรอบฝรั่งแต่โอลิเวอร์โอลิเวอร์ไม่ตะเกียบไม่ขีบไม่ดีเลยมันลื่นมา
<laughs> So. Und ใส่กับฝรั่งนิดเดียว ใส่กันไหนเนาะ มากินด้วยกันทุกคน มีเยอะๆกิน
ปีใหม่อวยพรปีใหม่ทุกคนหรือยัง
เพื่อปีใหม่ให้ทุกคนเป็นความสุข
<laughs> พูดแล้วปีใหม่ผมพูดแล้วปีใหม่ทุกคนมีความสุขวัฒนา
อืม
มาได้ค่ะพักกันไร ฉลองฉลองปีใหม่จ้า
โอ้
โอ๊ย
โห
โอ๊ย
Jawohl คนไทยโอ้โหใส่เยอะใส่ละลาย
ใส่เยอะๆใส่หลายๆว่าสั่น
ใส่แครอทด้วยข้างใน
ออกฝรั่ง
Jawohl สองสามสี่อัน Jawohl กินก่อน und dann ใส่ โอเค Ja แซ่บ
ถ้ากินอยู่แซ่บล่ะ สลัด
Meine Tomaten, jawohl.
แดง ให้ฝรั่งฝรั่งจับมาถึง มาได้ค่ะเด้อได้ค่ะเด้อบอกสิ
เด็กเด้อเด็กเด้อ ja. เดี๋ยวฝรั่งรอซุปก่อน คนไทยทำน้ำจิ้ม เผ็ดเผ็ด อืม
โอเค มาแล้วจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
Ja, แซ่บๆมากินด้วยกัน ฮ่าฮ่ามีหลายหลายอัน
หลายหลายอันนะ
มีคนดีด้วย
มีของดีด้วยโอ้
Ja, ฮ่าฮ่า แต่เป็นปีใหม่ แต่กินของดีด้วย ของดีของดีทุกคน ใส่กก เฮ้ย
โอ้ไฟแรงแล้วให้เบาไฟ เออมาได้จ้ะเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้า
Ja.
สุกแล้วผักจ่อยนะ
ผักช่อยสุกแล้ว
มาจ้ะมาจ้ะชนของดีกับฝรั่งก่อน
โอ้ยกินก่อน กินคนดีก่อน โชคดีโชคดีทุกคน
<laughs> มาได้ค่ะเด้อ
กันเลยกันเลย อะไรก็ไทยโชคดีปีใหม่
โชคดีปีใหม่ฝรั่ง
โชคดีคนไทย
อ่ะชื่นใจจ้ะ
อ่า แซ่บแซ่บ
แต่ขนาดไหนอะ
Ja, กินซุปก่อนร้อนร้อน
โอ้สุกหมดแล้วกระเด็นกระเด็นหมดแล้ว
อืม
เอาใส่จาน
อาจารย์กิน อืม
มาได้ค่ะเด้อปีใหม่น้ำกันนะค่ะ
<laughs>
กระเด็นหมด
อืม เอ้ยมาเลย
กระเด็นกระเด็น
<laughs> อันนี้มีหลายหลายหลายอย่าง ไอ้คนไทย
มีหลายๆอย่างนะจ๊ะ เอาหมู ยอดเอาสองอย่าง โอเคขีบหลุดมือ
<laughs> ว่าผมก่อน
ไส้กรอกไหมอืมไส้กรอก
ไส้กรอก
วันนี้อากาศไม่ใกล้ เออ
โอเคพอ
วันนี้อากาศหนาวจ้ะหิมะลงไปปล่อยน้อยๆจ้ะ
หิมะหิมะซับ ตกเต็มมานิดเดียว
หิมะอันเริ่มลงน้อยๆจ้ะแต่บ่แห้งอ่ะจ้ะ ลงแบบ ลงพอลงมาข้างล่างแล้วก็เป็นน้ำอ่ะจ้ะมันบ่เกาะ หนาวอยู่จ้ะ เขาก็บรรยากาศปิ้งย่างพอดีเลยจ้ะ
อืม
นี่ฉลองปีฉลองปีใหม่ปิ้งย่างกันนะอยู่บ้านสองคนจ้ะ
<laughs>
ก็สองคนตายายบ่กินอ่ะจ้ะ เอาปูกับแม่ยา
อืม
กรอบจ้ะมะกอก มะกอกฝรั่งดองอ่ะจ้ะแบบโอลิเวอร์จ้ะ
แซ่บขนาดนี้คนไทยอู้
ชีสกับเมียจ้ะย่างชีสย่างชีสฝรั่งก่อน
ใช่ อ่าอันนี้ชิมก่อนเอ้ยลืม
เปิดเลื่อนนะ โอ้ยหอมเนาะ
อืม
หอมจ้ะ
ชิมแครอทก่อน ผักช่วยผักช่วยโอ้
อืม ตรงนี้จ้ะ จิ้ม
โอ้นี่น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
มาจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะ แล้วก็สลัดจ้ะ ก็สลัด
คนไทยที่เป็นเป็นทำไมคลีบ
อืม ใช้ช้อน ใช้ช้อนตักเลย ตักเทสเลย อืม อืมใช้ช้อนอันอืม
ลองก่อนลองก่อน เขาชอบเป็นแข็งตรง
อืม
อืมอืม ja, อืม genau อืม ซุปแซ่บนะปะเนี่ย
อืม บ่แซ่บ
แซ่บแซ่บ อืม
กินยั่วๆจ้ะ
อืมเดี๋ยวกินแบบนี้ ชีสเป็นเงี้ยว
อืม
อืม
สลัด
อืม
สลัดฝรั่งนะจ๊ะ
โอ้คนไทย
ฝรั่งว่าถึง
โอ้แซ่บขนาดนี้
อืม อืม
ยังกินเรื่อยๆอะ เฮ้ยมาเลย กระเด็นกระเด็น
ใส่มือเลย
เกินนี่ลำนี้ก่อนเอา โอ้ กินของดีก่อนสวัสดีทุกคนสวัสดี อ่า ไป
สุดยอด
ปีใหม่ให้คนเป็นรวยรวย
ขอบคุณครับ
แข็งแรงความสุขด้วย
แต่ก็เชิญ <laughs> ไอ้ฝรั่งด้วยแข็งแรง
ขอบคุณครับ
จิ้มสุดยอดเลยจ้ะบอกอีหลีจ้ะแซ่บ อืม
นี่ผักเสร็จ
อืม
อืม
มา
เนอะมา โอเคพอก่อน
สองคนกินเก่ง <laughs>
<laughs>
ฝรั่งบอกสองคนกินเก่ง บอก
อืม เก่งนัมเบอร์หนึ่ง
เอาชีสย่างอีกไหม
เนี่ยไม่เอาชีสยังเป็นยาก
จับยากมันไม่ไม่มีที่ที่ตักเอ็กซ์ตร้าย่างอะเนาะ
อ่า
อืมมันจะ สุดยอดอีหลีจ้ะ
ฮ่าฮ่า อืม
อืม โอ้สุดยอดเนาะสุยอดบอกสิ
So yep
<laughs> สุยอด
โอ้ เยอะขนาดนี้
อืม โอ้
พอดีพอดีทุกคนข้างนอกเป็นหนาวไปกินซุปเสร็จเสร็จ ว้า
อืม
อืมอืมว้าวอืม
เขาก็บรรยากาศอะไรด้วยจ้ะ นี่มาลงปล่อยๆนั่งกินปิ้งย่างโอ้แซ่บจ้ะ เนาะ
อืม โอ้
โชคดี
โชคดี อ่า
สุยศ
สุยอด แซ่บแซ่บคนดี
สุยศ กินได้เรื่อยๆจ้ะ บ่อิ่มจ้ะกินได้เรื่อยๆ กินได้เรื่อยๆปิ้งย่าง
ฝรั่งกินช้าๆแซ่บแซ่บ อืม
ผักช่อยไหม
อืมอืมอืม Gut.
สลัด
ว้าว ปาดคนไทย นิดเดียวกินเสร็จแล้ว เก่งเก่งสองคน
<laughs> บอกว่าปีเก่าปีใหม่สองคนกินเก่งตลอดจ้ะ <laughs> เนาะ
Ja. กินเก่ง แก้วน้ำผสมทุกคน
แก้วที่สอง
แก้วที่สอง
อือหือ
ของดีของดีของดี กินเรื่อยๆเรื่อย
อือหือ กินได้เรื่อยๆจ้ะ เขียน อืม
ก็พูดอืมอย่าบอกถูกต้องนะครับอืม
อืม
อืม ผักชีผักช่วยแย่แบบนี้ ก็ของไทย
ไม่ได้หั่นเนาะแต่จะยาวเลย
อืม
แต่จะยาวใหญ่ๆเลยเนี่ย
อืม
อืม
คนไทยเป็นไทย
อ๋อ
<laughs> ทำไมเงียบเงียบจัง โอ้มาแล้ว
ซาซา
ชาชาพลังเอ็มแล้วชาชา พลังมาแล้วคนไทย
เราไปใส่มา เดี๋ยวของดีมา
<laughs> อย่าไปของกินมาเฮียของดี กับกองซอง อันนี้คนไทย กับฝรั่งเมานิดเดียว
อันนี้คนไทยกับฝรั่งเมานิดเดียว
<laughs> พอเรานิดเดียว
เมานิดเดียว
<laughs> เมานิดเดียวทุกคน
เอาแม่
ไปไทย ไปนอน
<laughs> เมาแล้วไปนอนใช่ไหม
<laughs> อิ่มแล้วทุกคน ไปไทยสวัสดีเมีย
สวัสดี ฝรั่ง <laughs> สวัสดีจ้า
อ่ากินก่อนดีแซ่บแซ่บ
อืม
เสือยอดนะ
สุดยอดวาสนา
<laughs>
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
คนไทยพลังอิ่มเร็ว
บอกสิสุดยอด
สุดยอด
ไม่ใช่สุดยอดนะสุดยอด
สุดยอด
<laughs>
<laughs> ว้าว
บอกแกเหรอ หิมะลงยิ้มยิ้มยิ้มตกลงข้างล่างเป็นน้ำแข็งเอ้ยเป็นเป็นน้ำอาจารย์บอกกอโต
น้ำตอนกลางคืนเป็นหนาวตอนเป็นแข็งนะ
ถ้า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 มันขึ้นเป็นหนาวแห้งๆมันก็สิเป็นน้ำแข็ง
เนี่ยแต่
ถ้าว่าเป็นหนาวแห้งๆก็เป็นเป็นน้ำอาจารย์
แต่ถนนลื่นๆนะ
ถนนเลื่อนๆนะฝรั่ง
เดี๋ยวแต่ฝรั่งทำอะไรกับรถ จำสะอาดกระจก
<laughs> จากกระจก
เป็นน้ำแข็งนะ
ฝรั่งอิ่มแล้วอะ
อิ่มแล้วเมาแล้วด้วย
ยัง
เมาแล้ว
<laughs> ฝรั่งอิ่มแล้วฝรั่งเมาแล้วอ่ะสัน
<laughs> ทุกอย่างแซ่บวันนี้โอ้ทุกคนแซ่บแซ่บทุกอย่าง
จะได้ผัก
ผักแซ่บซุปแซ่บย่างแซ่บคนดีแซ่บ
<laughs>
ทุกอย่างวันนี้สุดยอดสุดยอด
ฝรั่งเมาทุกคน
<laughs> อ่า คนไทย
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลายๆด้วยค่ะเด้ออย่าเจ็บอย่าป่วยด้วยค่ะเด้อโชคดีมีโชคมีโชคมีลาภด้วยค่ะเด้อ
ของฝรั่งด้วยโชคดีทุกคนปีใหม่ให้ทุกคนเป็นความสุขความแข็งแรง <laughs> โอเคทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าขอบคุณนะคะเด้อบ๊ายบา ย
บายบายกับฝรั่งด้วยบายบาย.